Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การปลุกซากเครื่องตัดหญ้านะครับ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ไปขอ เขามานะครับเป็นซากมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนตรงนี้มันจะเป็นของคาบูนะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับเนี่ยนะ มาทีละอย่างเลยนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็สายคันเร่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวการใบพัดนี่ต้องไปรอไปเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะเริ่ม รื้อทำความสะอาดนะครับ ปลุกเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ให้กลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปนะครับ ตอนที่ว่าเรา จะเริ่มทำการซ่อมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตัดหญ้านะครับ เราลองมาสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่า มันยังมีไฟอีกไหมนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะลองสตาร์ทนะครับ เพราะถ้าเราไม่สตาร์ทนะครับ เราไม่สตาร์ทดูไฟนะครับ สมมุติว่าเรารื้อเลยนะครับ พอทีนี้มาประกอบอะไรเสร็จนะครับ ไฟไม่ออกก็เสียแรงเปล่านะครับ เอาง่ายๆเพื่อนๆก็สตาร์ทดู ไฟก่อนนะครับ ว่าไฟมาปกติหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าระบบคอยเสียนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมเลยดีกว่านะครับ ซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับ เพราะ สมัยนี้เครื่องก็ไม่ได้แพงนะครับ แต่ถ้าไฟยังออกเนี่ย เราก็ยังสามารถซ่อม หรือว่า ทำให้มันติดได้อีกนะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มรื้อกันเลยนะครับ ในส่วนของที่ว่าการรื้อ ทำความสะอาดเนี่ย ผมก็จะทำคลิปให้มันเดินเร็วสักนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมจะเน้นที่ว่าอะไรจงที่ว่าสำคัญสำคัญนะครับ ผมก็จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็ ผมจะพยายามทำให้คลิป เดินเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะการรื้อมันก็รื้อ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ มาติดตามกันเลยนะ ในส่วนของตัวเครื่องนี้เราก็ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ ในเครื่องนี้จากที่ผมดูอาการแล้วมันจะเป็นปัญหาตรงที่แป้นคาบูนะครับ เพราะแป้นคาบูมันจะหลวมนะมันก็จะเกิดอาการสตาร์ทติดยากนะครับมันติดแต่ว่ามันก็จะติดติดดับดับนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะชี้นะครับที่ว่าไอ้ตรงที่ว่าผมไปดัดแปลงทำใหม่นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นที่จุดไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็รื้อ ออกครับเอาคาบูออกจากแป้น คอคาบูนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ของเดิมมันเนี่ยมันจะเป็นน็อตตัวเมียนะครับฝังอยู่ในตัวพลาสติกนี้เนี่ย แล้วของเดิมเนี่ยมันจะหลุดนะครับ มันก็ทำให้หลวมนะครับ ทีนี้วิธีแก้ของผมก็หาเหล็กนะครับเจาะค้ำไอ้ตัวเมียนะครับ นี่นะครับค้ำให้มันหลุดออกให้ตัวเมียที่อยู่ข้างใน ไม่ให้มันออกมานะครับ พอเวลาเราขันคาบูเข้าแป้นคาบูเนี่ยมันก็จะ มี ความแน่นนะครับความแน่นเนี่ยมันก็จะไม่มี รอยรั่วนะครับ ทีนี้ เครื่องก็จะดูดอากาศ เข้ามาจากปากคาบูอย่างเดียวนะครับตอนนี้ที่ว่ามันเป็นอาการแรกๆมันจะเครื่องจะดูดออก จากอันนี้ด้วยนะครับจากแป้นคาบูนะครับแล้วก็ ทำให้อากาศเข้าไปมากเกินนะครับมันก็กลายเป็นว่าสตาร์ท มันไม่อยู่นะครับบางทีมันก็สตาร์ทติดยากนะครับทีนี้ผมก็ไปทำแก้ใส่ เหล็กนะครับแล้วก็ไป เจาะเข้าข้างๆนะครับ เจาะใส่เหล็กนะครับเพื่อพอเวลาเราขันน็อตคาบูเข้ากับแป้นคาบูเนี่ยน็อตตัวเมียที่เราฝังไว้ข้างในมันจะไม่หลุดนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูวิธีการล้างนะครับ วิธีการล้างก็ง่ายๆนะครับเพราะอุปกรณ์คาบูพวกนี้มันไม่มีนมหนูอากาศนะครับมันมีนมหนูหลักเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะพาคลิปให้ไปเร็วสักนิดนึงนะครับ ทีนี้พอ หลังจากที่ว่าเราล้าง เศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกภายนอกของคาบูนะครับทีนี้เราก็จะมาถอดเป่าสิ่งสกปรกภายในคาบูบ้างนะครับ ในส่วนข้างในเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มันมีนมนูหลักอย่างเดียวนะครับนมนูเดินเบาที่ว่าเหมือนรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่มีนะครับมันมีแค่นมนูหลักเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ จะทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ผมก็จะถอดดูก๊อกด้วยนะครับก๊อกน้ำมันนะครับ ว่ามันมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในก๊อกนี้หรือเปล่านะครับ ถอดมาแล้วนะครับนี่นะครับนี่เห็นชัดๆเลยนะครับขยะนะครับเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ไม่ออกนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็ไปหา เส้นไฟนะครับเส้นสายไฟนะครับเพื่อมาทำการงัดนะครับ ในส่วนการงัดนี่ต้องระวังนะครับอย่าให้มันขาดนะครับงัดให้มันแค่ให้มันออกนะครับ เพื่อจะทำความสะอาดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นี่นะครับหลุดออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นกรองนะครับกรองตะแกรงนะครับ เราก็เป่าทำความสะอาดนะครับนี่นะครับ แล้วก็เป่าตรงที่ว่า ทางเข้าด้วยนะครับทางเข้า ในคาบูนะครับเป่าให้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่เป่าที่ว่านมนูเดินน้ำนมนูหลักนะครับแล้วก็ ช่องเข้าที่ว่า ช่องเข้าน้ำมันนะครับ ในคาบูนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆทำตามเนี่ยมันก็จะสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มประกอบคืนกันเลยนะครับ ใส่แบบนี้ มันยากนะครับเดี๋ยวผมจะถอด ไอ้ลูกลอยนะครับมาใส่ต่างหากนะครับมาใส่ตรงที่นี่เลยนะครับแบบนี้มันจะง่ายนะครับ แล้วก็แค่ประกบแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ เพราะจากที่ผมดูอาการแล้วมันก็เสียที่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ที่คอคาบูนะครับเพราะมันตัวเมียของเดิมเนี่ยที่ว่าฝังอยู่ในพลาสติกนะครับมันหลุดออกมานะครับทีนี้การขันของเรามันก็ไม่แน่นนะครับมันก็เกิด อากาศรั่วนะครับ มันก็เกิดอาการที่ว่าสตาร์ทติดยากนะครับ ทีนี้ผมก็ไปทำการแก้นะครับใส่ เจาะแล้วก็ใส่เหล็กนะครับเพื่อจะกันไม่ให้น็อตตัวเมนหลุดออกมานะครับทีนี้ เราก็จะมาดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับตะแกรงแล้วก็ใส่คืนนะครับ นี่นะ ไปกินนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะทำวิดีโอให้ไปเร็วอีกสักนิดนึงนะเพื่อจะได้ไม่ให้เสียเวลานะ ทีนี้มันก็เริ่มค่ำแล้วนะผมก็จะทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาทำต่อพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่แป้น คาบูนะครับเข้ากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ไอ้ตรงที่ตรงนี้ผมก็จะทำคลิปให้ไปเร็วอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะในส่วนการประกอบ เพื่อนๆก็ดูตามภาพเลยนะครับ มาต่อจากของที่ว่าทำเมื่อวานนะครับทีนี้ เราก็ เริ่มจาก ที่ว่าขันหัวทิศให้แน่นนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะไม่ประกอบให้ หมดอีกนะครับผมแค่จะประกอบ ให้ถังน้ำมันแล้วก็ชุดคาบูอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ชุดคันสตาร์ทนะครับเพราะ จะสตาร์ทให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่ามัน ติดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่เหลือก็แค่ใส่น้ำมันใส่ถังน้ำมันนะครับแล้วก็กับคันสตาร์ทนะครับ ผมจะไม่ประกอบตัวเครื่องให้หมดเสร็จสิ้นนะครับเสร็จหมดนะครับแค่จะประกอบคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อจะให้ดูว่าที่เราทำมาเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็ใส่สายนะครับเข้าที่คาบูนะครับ นี่นะครับมันจะมีรูนะครับแล้วก็เข้าตรงติ่งของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่แป้นสีดำล็อกนะครับล็อกถังน้ำมันนะครับนี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ พอเวลาเราขันตัวล็อก ถังน้ำมันนะครับทีนี้เราก็เก็บสายให้ดีสักนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสายสวิตช์นะครับถ้าเราจ้ำสายสีดำกับสายสีแดงเนี่ยแสดงว่าปิดนะครับถ้าเราไม่ต่อกันเนี่ยแสดงว่าขั้วสวิตช์ของเครื่องเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเปิดนะครับ จัดสายให้ดีสักนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่คันเร่งนะครับ ใส่ลูกเร่งเข้าไป ในคาบูนะครับ หลังจากนี้เราที่ว่าเราใส่ลูกเร่งเข้าเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่อีกทีนึงถ้าใส่ขั้วสองขั้วเนี่ยมันถึงกันเนี่ย ก็กลายเป็นว่าสวิตช์ปิดนะครับเราก็แยก ให้มันห่างกันนะครับ ทีนี้เราก็เหลือแค่ การสตาร์ทนะครับ ฝาการสตาร์ท มันจะมีฝาครอบ เสื้ออีกนะครับแต่ว่าผมจะไม่ใส่อีกนะครับ ผมจะใส่ฝาครอบสตาร์ทอย่างเดียวก่อนนะครับ เพื่อจะทำการสตาร์ทนะครับว่า จากที่เรา แก้ไขมานะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ พอเราใส่ฝาการสตาร์ทเสร็จนะครับทีนี้ ผมก็จะใส่ ตัว ก้านมานะครับนี่นะครับ เก่ามากนะครับเก็บมานานนะครับนี่นะครับขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการใส่ก้านของมันนะครับเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยผ้าคลัตช์3ก้อนเนี่ยมันก็จะอาจกระแทกโดน แคร้งเครื่องอาจจะแตกได้นะครับ ทีนี้ผมก็ น็อตมันหายนะครับผมก็จะใส่น็อตชั่วคราวก่อนนะครับใส่2ตัวนะครับ เพื่อเอาไว้ค้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีใส่ก่อนนะครับผมว่าใส่แบบยืนง่ายกว่านะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ใส่น็อตสำรองนะครับอันนี้ไม่ใช่น็อตของมันนะ น็อตของมันมันหายนะ ผมก็ใส่ทำการสำรองไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มใส่ ประกับนะครับประกับคันเร่งนะครับเข้ากับ มือจับนะครับ ก็จัดสายอะไรนิดหน่อยนะครับ ประกับนี้มันก็แตกหมดแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะใส่ให้เป็นหลักแหล่งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่มันก็ยังติดขัดอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราจะลองสตาร์ทดูก่อนนะครับว่ามันยังติดง่ายหรือเปล่านะครับ มาเริ่มทำการสตาร์ทเลยนะครับ เปิดปิดโช้คก่อนนะครับ พอมันเริ่มมีนะครับมีอาการว่าจะติดเปิดจะติดนะครับแล้วก็เปิดโช้คใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอันว่าได้ผลนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้ตรงการสตาร์ทเนี่ยเราพยายามให้ อย่าใช้แรงมากเกินนะครับมันจะทำให้เสียง่ายนะครับ ถ้ามันไม่ค่อยติดนะครับอย่าไปฝืนนะครับ ดึงให้มันติดแกนให้ดีก่อนนะครับอันนี้ต้องใช้คันเร่งช่วยหน่อยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของการปิดแล้วก็เอาขั้วนะครับมาต่อเข้าด้วยกันก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอันว่าจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ